ราชการเบี้ยวค่าเลี้ยงดูบังคับคดีเอาจากเงินเดือนไม่ได้จริงหรือไม่ครับ
เงินเดือนของข้าราชการน่ะส่วนใหญ่ก็มาจากภาษีของประชาชนนี่แหละ นะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมพลแล้วก็อยู่กับทนายสามารถครับ
ครับ
วันนี้กับรายการคุยกันได้เป็นรายการที่เราจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่เพื่อนๆนำมาปรึกษากับเพจทนายสามารถแล้วนำมาหาทางออกร่วมกันครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวที่พี่ท่านหนึ่งนะครับได้เข้ามาสอบถามที่เพจทนายสามารถแล้วก็ทนายสามารถได้หาคำตอบให้ไปเรียบร้อยแล้วเราหยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกันครับกับเรื่องราวของราชการเบี้ยวค่าเลี้ยงดูบังคับคดีไม่ได้จริงหรอ ทนายมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องตรงนี้ครับ
ครับคุณพลครับจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับปัญหาที่มีการสอบถามเข้ามาทางเพจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นปัญหาของคู่สมรสนะครับไม่ว่าจะเป็นการหย่าร้างโดยความสมัครใจหรือถึงขั้นต้องใช้อำนาจศาลในการขอหย่านะครับแล้วสิ่งที่ตามมาเนื่องจากว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีมันก็จะมีปัญหาตามมาที่ว่าค่าเลี้ยงดูที่มีการตกลงกันไว้เนี่ยต่อมาก็มีการเบี้ยวค่าเลี้ยงดูกันนะครับแล้วเคสนี้ผมก็ได้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียกค่าเลี้ยงดูไปเรียบร้อยแล้วครับ
เรามาดูกันเลยครับว่าเคสนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ มีพี่สามีภรรยาท่านหนึ่งได้มีบุตรด้วยกันแล้วก็เกิดการหย่าร้างโดยที่สามีเนี่ยรับราชการนะครับแล้วก็ตกลงว่าจะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ หลังจากผ่านไป3เดือนสามีเนี่ยก็ได้ไปมีครอบครัวใหม่แล้วก็ไม่รู้ไม่ชี้ไม่หนีไม่จ่ายโดยที่ไม่ได้โอนเงินให้ทางภรรยาเก่าเลยหลังจากนั้นก็ได้ไปปรึกษากับที่ปรึกษาท่านหนึ่งบอกว่าพ่อเด็กรับราชการไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูไม่มีทรัพย์สินอื่นเลยจะบังคับเอากับเงินเดือนได้หรือไม่ที่ปรึกษาท่านนั้นก็ได้บอกว่าเงินเดือนข้าราชการไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีบังคับคดีไม่ได้โดยอ้างวิแพ่งมาตรา 302 อนุ 2 เรามาดูกันครับว่าในมาตรา 302 อนุ 2 เนี่ยมันบอกไว้ว่าอย่างไรครับทนายครับ
ครับคุณครับสำหรับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 302 นะครับก็เป็นข้อบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติไว้ว่าเงินหรือสิทธิ์เรียกร้องของลูกหนี้ตามคำพิพากษาที่ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีนะครับนั่นหมายความว่าตามที่กฎหมายระบุไว้นะครับในมาตรา 302 เนี่ยรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญนะครับของลูกหนี้ดังที่ระบุไว้เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับคดีได้ครับ
หลังจากนั้นพี่ท่านนี้ก็ได้เข้ามาปรึกษาที่เพจทนายสามารถว่ามันยังพอมีหนทางที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้หรือหาทางออกอย่างไรได้บ้างทนายสามารถก็ได้ให้คำตอบไปว่าค่าอุปการเลี้ยงดูบุตรสามารถบังคับคดีเอากับเงินเดือนข้าราชการได้โดยอ้างพรบศาลเยาวชนและครอบครัวมาตรา 154 มันเป็นอย่างไรครับทนายครับ
ครับคุณพลครับหลังจากที่ผมสอบถามข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วนะครับค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับสามารถบังคับคดีเอากับเงินเดือนข้าราชการได้ส่วนที่ได้รับคำปรึกษามาว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูบังคับเอากับเงินเดือนข้าราชการไม่ได้ตามวิแพ่งมาตรา302นั้นน่ะความจริงแล้วนะครับวิแพ่งมาตรา302เนี่ยใช้บังคับกับมูลหนี้ทางแพ่งทั่วไปไม่สามารถนำมาใช้กับค่าอุปการะเลี้ยงดูได้เพราะว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับอยู่ในเขตอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัวซึ่งมีบทกฎหมายเฉพาะให้อำนาจในการบังคับคดีเอากับเงินเดือนข้าราชการได้ตามกฎหมายครับ
ถ้าแบบนี้มันก็ต้องแตกต่างกันสิครับแล้วมันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรกับ2มาตรานี้ครับทนาย
สำหรับวิแพ่งมาตรา302นะครับเป็นบทกฎหมายที่ใช้ในการบังคับคดีเอากับมูลหนี้ทางแพ่งทั่วไปนะครับเช่นมูลหนี้จากบัตรเครดิตมูลหนี้จากการผิดสัญญาเช่าซื้อนะครับส่วนเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับอยู่ในเขตอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัวซึ่งเป็นศาลชำนาญพิเศษมีบทกฎหมายที่ใช้บังคับเป็นการเฉพาะเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยถูกบัญญัติไว้ในมาตรา154นะครับว่าสามารถบังคับเอากับเงินเดือนของข้าราชการได้ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็รู้เลยนะครับว่าเราไม่ควรจะให้ข้าราชการยืมเงินเด็ดขาดครับแล้วข้าราชการท่านไหนครับที่แอบไปมีกิ๊กกักกิ๊กกักแล้วไปปล่อยไข่ทิ้งไว้ครับก็รู้ไว้นะครับว่าศาลสามารถบังคับคดีเอาจากเงินเดือนของคุณได้ครับ คุยกันได้กับทนายสามารถเราก็จะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามาที่เพจทนายสามารถมาพูดคุยกันมาหาทางออกไปด้วยกันครับยังไงก็ฝากติดตามเพจทนายสามารถและ YouTube Channel คุยกันได้ไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมและทนายสามารถขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทนายผมว่าแม่งไม่แฟร์เลยว่ะทำไมราชการถึงถูกบังคับคดีเรื่องเงินเดือนไม่ได้ถ้าเป็นเอกชนหรือเป็นคนทั่วไปเนี่ยโดนฟ้องกันหูตูบเลยไม่ใช่หรอแบบนี้
ครับคนจริงๆแล้วเนี่ยข้าราชการเนี่ยเขามีหน้าที่ในการที่จะทำหน้าที่แล้วก็ดูแลประชาชนนะครับโดยได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนเงินเดือนของข้าราชการน่ะส่วนใหญ่ก็มาจากภาษีของประชาชนนี่แหละนะครับเอามาไว้ใช้ดำรงชีพจะได้มีกำลังมีแรงในการที่จะไปดูแลประชาชนน่ะเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดปล่อยให้ข้าราชการถูกบังคับคดีจนไม่มีเงินไปทำงานน่ะความเสียหายจริงๆก็จะตกกับประชาชนนั่นแหละ
ก็กลายเป็นว่าเจตจำนงของกฎหมายเขาว่าไว้อย่างนั้นก็เลยทำให้ราชการก็เลยไปเบ่งได้ว่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่หนีไม่จ่ายอยากได้ฟ้องเอาอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ครับ